สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 สอนโดยมิสนงลักษณ์นะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องระบบคอมพิวเตอร์อยู่นะคะ วันนี้นะคะเมื่อคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องคุณสมบัติแล้วก็สื่อ เดี๋ยวทีนี้วันนี้เราจะมาดูเรื่องคุณสมบัตินะคะ และการนำไปใช้งานของสื่อกลางประเภทสายสัญญาณ เรามาดูนะคะ ชนิดของสื่อกลางนะคะ อันนี้เป็นรูปลักษณะแบบนี้นะคะ สายคู่บิดเกลียวแบบไม่มีฉนวนหุ้มนะคะ มีความเร็วสูงสุดคือ 1 จิกะบิต per second นะคะ ระยะทางไม่เกิน 100 เมตรนะคะ การนำไปใช้งานใช้ยังไงคะ ใช้เชื่อมต่ออุปกรณ์หรือคอมพิวเตอร์เข้ากับแลนที่ใช้ในปัจจุบันนะคะ นี่ก็คือชนิดของสื่อกลางสายคู่บิดเกลียวแบบไม่มีฉนวนหุ้มนะคะ อันที่2คืออะไรคะ อันที่2ก็คือสายคู่บิดเกลียวแบบมีฉนวนหุ้มนะคะ นี่มีแบบฉนวนหุ้มนะคะ STP นะคะ ก็คือ 10 จิกะบิต per second นะคะ 10 จิกะบิต per second คืออะไรคะ 10 จิกะบิต per คือความเร็วสูงสุดนั่นเอง อันนี้คือเท่าไหร่คะ แบบไม่มีฉนวนหุ้มคือ 1 จิกะบิต per second นะคะ ความเร็วนะคะ อันนี้ระยะทางไม่เกิน 100 เมตรนะคะ ส่วนอันนี้ความเร็วสูงสุดคือ 10 จิกะบิต per second ไม่เกิน 100 เมตรนะคะ นี่คือสายคู่บิดเกลียวแบบมีฉนวนหุ้ม ความเร็วนะคะ 10 จิกะบิต per second ไม่เกิน 100 เมตรระยะห่าง ใช้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เข้ากับแลนมีราคาสูงนะคะ นี่มีราคาสูงนะคะ ต่อไปนะคะ สาย coaxial นะคะ นี่เป็นสาย coaxial นะคะ ความเร็วล่ะคะ 100 เมกะบิต per second ไม่เกิน 100 เมตรระยะทาง ใช้เป็นสายแกนหลักสำหรับแลนในยุคแรกๆเลย และยังนิยมใช้อยู่นะคะ อันต่อไปคืออะไรเอ่ย สายไฟเบอร์ออปติกนะคะ ตัวนี้นะคะ สายไฟเบอร์ออปติก 100 จิกะบิต per second มีความยาวมากกว่า 2 กิโลเมตรนะคะ ใช้เป็นสายแกนหลัก ในระบบเครือข่ายหรือใช้สำหรับเชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายที่อยู่ห่างไกลนะคะ ที่อยู่ห่างไกลอาทีนี้มีทบทวนให้อีกนะคะ มาดู อันนี้ตัวนี้ก็คือ สายคู่บิดเกลียวแบบไม่มีฉนวนนะ ไม่มีฉนวนหุ้มนะ นี่ อันนี้ไม่มีฉนวนหุ้มนะคะ ไม่มีฉนวนหุ้มนะคะ ความเร็ว 1 อันนี้ความเร็ว1จิกะบิตนะคะ อันนี้ความเร็ว1จิกะบิต อันนี้เท่าไหร่คะ แบบมี 10 จิกะบิต per second ความเร็วนะ เรามาดูความเร็วก่อน 10 จิกะบิต per second อันนี้คือ 100 เมกะบิต per second เด็กๆดูตรงนี้นะอันนี้มันเป็นจิกะบิตนะ อันนี้คือจิกะบิต นะคะ จิกะบิตนะคะอันนี้เป็น10จิกะบิตนะคะตัวนี้เป็น100เมกะบิต นะคะ100เมกะบิตนะคะอันนี้ถือว่าน้อยอ่ะเมกะบิต100โอ้100จิกะบิต per second นะคะนี่100จิกะบิต per second นะคะเด็กๆลองดูซิว่า อะไรที่มันได้เยอะที่สุดคะอันนี้1จิกะบิตนะคะอันนี้10จิกะบิตนะคะสูงสุด น่าจะเป็นตัวนี้ fiber optic ค่ะนี่ตัวนี้ fiber optic 100 gigabit per second มากกว่า2กิโลเมตรด้วยใช้เป็นสายแกนหลักสำหรับเชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายที่อยู่ห่างไกลนะคะอันนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ต่อไปเรามาดูตัวนี้ สื่อกลางประเภทไร้สายนะจ๊ะ สื่อกลางประเภทไร้สายก็คืออินฟราเรดนะคะเป็นสื่อกลางการสื่อสารที่มีลักษณะเป็นคลื่นวิทยุความถี่สูง ที่มีความยาวคลื่นต่ำมักใช้ในการสื่อสารข้อมูลที่ปราศจากสิ่งกีดขวาง ระหว่างตัวส่งสัญญาณและตัวรับสัญญาณเช่นการเชื่อมต่อคีย์บอร์ดไร้สาย กับเครื่องคอมพิวเตอร์ผ่านพอร์ตนะคะ Infrared Data Association นะคะส่วนใหญ่อันนี้จะเป็นอินฟราเรดนะคะเป็นสื่อกลางสื่อสารที่มีลักษณะเป็นคลื่นวิทยุ ความถี่สูงอันนี้ก็คืออินฟราเรดนะคะตัวต่อไป ก็คือคลื่นวิทยุนะคะคลื่นวิทยุเมื่อกี้นี่เป็นคลื่นเมื่อกี้นี่จะเป็นอินฟราเรด นะคะแบบไร้สายนะอินฟราเรดตัวนี้จะเป็นคลื่นวิทยุนะคะ Radio Wave มีลักษณะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่สูงมี2ระบบ นะคะมีระบบ AM นะคะ FM อันนี้คุ้นๆนะนักเรียนเคยฟังวิทยุแบบระบบ <coughs> ผู้ปกครองนะคะอาจจะฟังวิทยุระบบ AM FM นะคะ <coughs> สามารถส่งสัญญาณไปในระยะทางไกล โดยใช้อากาศเป็นตัวกลาง โดยใช้อากาศเป็นตัวกลางทั้งนี้การใช้ระบบ FM ในการส่งคลื่นวิทยุ กระจายเสียงจะสามารถยกระดับคุณภาพของเสียงให้ดีขึ้นป้องกันเสียงรบกวนได้มากกว่า FM ได้มากกว่า AM นะคะซึ่งระบบ AM สามารถส่งสัญญาณได้ไกลกว่า FM แต่คุณภาพของ FM จะดีกว่านะนักเรียนดูนี่นะ <coughs> อันนี้คือการส่งสัญญาณของคลื่นวิทยุ นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปเมื่อกี้นี่อินฟราเรดไปแล้วอันนี้ต่อไปเป็นคลื่นวิทยุต่อไปเป็น ไมโครเวฟจ้ะไมโครเวฟ เป็นสื่อกลางการสื่อสาร ความถี่สูงเหมาะกับการเชื่อมต่อสื่อสารในระยะไกล โดยอุปกรณ์ส่งสัญญาณต้องส่งสัญญาณพร้อมกับข้อมูลไปในอากาศ ให้กับสถานีรับส่งสัญญาณจากนั้นสถานีจะส่งสัญญาณ พร้อมกับข้อมูลต่อให้กับอุปกรณ์รับสัญญาณเช่นดาดฟ้า ตึกสูงยอดเขานะคะนี่ดูตรงนี้นะคะนี่การส่งสัญญาณขึ้นไมโครเวฟ ระยะทางห่างขึ้นไปนี่ระยะทางห่างลงมาสถานีส่งกับสถานีรับนะคะ ต่อไปดาวเทียมดาวเทียมคืออะไรคะรองเท้าไม่ใช่นะดาวเทียมคือ เป็นการสื่อสารระยะไกลครอบคลุมพื้นที่ทั่วโลกเลยนะคะนี่ โดยสถานีส่งภาคพื้นดินนี่ตรงนี้สถานีภาคพื้นดิน จะส่งสัญญาณความถี่ไมโครเวฟ นะคะพร้อมกับข้อมูลไปยังดาวเทียมที่โคจรนอกโลกนี่ดาวเทียม ไม่ใช่รองเท้านะคะดาวเทียมนะคะ ซึ่งทำหน้าที่ในการกระจายสัญญาณส่งไปยังสถานีพื้นดิน นะคะอื่นๆที่เป็นจุดหมาย นะคะนี่ตัวนี้ การส่งสัญญาณดาวเทียมนะคะ เดี๋ยวมิจะให้การบ้านเด็กๆลองไปทำดูนะคะไม่เยอะหรอกค่ะให้สัก3ข้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ